รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เช้าตะวันก็ส่องแสง สีแดงเป็นพลังใจ เกษตรกรเก็บเกี่ยวพืชไพร สร้างสายใยไว้หล่อเลี้ยงชุมชน ค้นคว้าวิจัยและศึกษา พัฒนาด้วยเทคโนโลยี ภารกิจประสบการณ์ที่ดี ช่วยให้มีขวัญและกำลังใจ ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรค่ะ พบกันทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางโมเดิร์นไนน์ทีวีกับดิฉันขวัญชนกเจริญพกุไพศาลค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นั้นไทยได้เป็นภาคีอนุสัญญาว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้รวมถึงในอนาคตด้วยค่ะ ความหลากหลายทางชีวภาพของไทยนั้นอยู่ในภาวะที่กล่าวได้ว่าล่อแหลมเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ อันเนื่องมาจากว่าไทยเรานั้นเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาค่ะ และมีความต้องการในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติสูงมากในทุกระดับของสังคมเลยนะคะ ก็ทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาค่ะ อย่างเช่นพืชบางชนิดนั้นมีปัญหาลดจำนวนน้อยลงนะคะ บางชนิดก็ใกล้ที่จะสูญพันธุ์แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะภารกิจของทางกรมวิชาการเกษตร ก็คือการไปรวบรวมการเก็บรักษา รวมถึงการอนุรักษ์เชื้อพันธุกรรมพืชเอาไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะติดตามเรื่องราวทั้งหมดนี้กันนะคะ ในช่วงของงานวิจัยสู่ไร่นาค่ะ แต่ว่าช่วงแรกของรายการวันนี้นะคะ ไปพบกับช่วงของสืบสานพระราชปณิธานเจ้าฟ้ากันก่อนค่ะ สวนเฉลิมพระเกียรติ ห้าสิบห้า พรรษา คือสวนที่กรมวิชาการเกษตรจัดสร้างขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา ห้าสิบห้า พรรษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ สวนเฉลิมพระเกียรติ ห้าสิบห้า พรรษา เป็นศูนย์รวบรวมพันไม้หายากจากภูมิภาคต่างๆ นำมาปลูกเพื่ออนุรักษ์ไว้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียน นิสิตนักศึกษา และประชาชนทั่วไปนะคะ ตั้งอยู่ในพื้นที่ สิบเจ็ด ไร่ ในบริเวณเกษตรกลางบางเขนค่ะ
ในส่วนของสวนเฉลิมพระเกียรติ ห้าสิบห้า พรรษาเนี่ยค่ะ จะมีพันไม้หายากอยู่กระจายอยู่ตามกลุ่มต่างๆ จะแบ่งตามลักษณะการใช้ประโยชน์ของพันไม้ออกเป็นเจ็ดกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มปาล์มไทย แล้วก็กลุ่มที่สองจะเป็น ไม้ยืนต้นพื้นเมือง กลุ่มที่สามจะเป็น ไม้ที่มีดอกหอม กลุ่มที่สี่จะเป็นไม้ผลเศรษฐกิจ รวมไปถึงกล้วยพันธุ์ต่างๆ กลุ่มที่ห้าเป็นผักพื้นบ้านที่ใช้บริโภคกันในภาคต่างๆ มารวมไว้ที่นี่ กลุ่มที่หกเป็นพืชสมุนไพร แล้วก็กลุ่มที่เจ็ดกลุ่มสุดท้ายจะเป็นพันธุ์ไผ่
นอกจากพันไม้หายากแล้ว ภายในสวนแห่งนี้ได้แบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งจัดทำเป็นศูนย์เรียนรู้การผลิตพืชตามแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่สำหรับประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้โดยไม่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะโดยกรมวิชาการเกษตรได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นแนวทางในการบริหารจัดการพื้นที่ดินและน้ำร่วมกับผลงานวิจัยด้านเทคโนโลยีการผลิตพืชทั้งระบบค่ะเพื่อให้เห็นเป็นรูปธรรมง่ายต่อความเข้าใจของผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมและเรียนรู้นะคะซึ่งพันธุ์พืชที่ปลูกในพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพันธุ์พืชที่ได้มาจากผลงานวิจัยปรับปรุงพันธุ์ของกรมวิชาการเกษตรค่ะ
เข้ามาในสวนนี้เขาจะได้เห็นต้นไม้จริงๆ ได้เห็นของจริงว่าต้นไม้ชนิดนี้ที่เขาอาจจะเซิร์ชจากในอินเทอร์เน็ต ว่าต้นไม้ชนิดนี้เป็นไม้ต้นไม้พุ่ม อะไรประมาณนี้ ถ้าเขาเข้ามาดูในสวนนี้เขาจะได้เห็นของจริงว่าใบเป็นยังไงต้นเป็นยังไง แล้วเราก็เราก็หวังว่าถ้าเขาเข้ามาแล้วเขาเห็นสวยๆแบบสวนสวยๆสวนที่ร่มรื่นเขามันก็จะเป็นการสร้างจิตสำนึกให้เขาอยากที่จะปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้นวันละต้นวันละต้นที่บ้านของเขาหรือที่ที่เขามีอยู่อะค่ะ ตรงไหนก็ได้เขาก็จะมาดูว่า พันไม้ไหนเหมาะกับการปลูกกลางแจ้งหรือว่าปลูกในร่มได้เขาจะเอาไปปรับใช้ของเขาได้อะค่ะ
สวนเฉลิมพระเกียรติ ห้าสิบห้า พรรษา ถือเป็นศูนย์เรียนรู้การผลิตพืชตามแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่ หนึ่งใน สิบเจ็ด แห่งของกรมวิชาการเกษตรที่มีอยู่ทั่วประเทศนะคะ โดยทุกแห่งจะมีนักวิชาการเกษตรคอยให้คำปรึกษาแนะนำเพื่อให้ผู้ที่สนใจดำเนินการได้อย่างถูกต้องตามหลักการค่ะ
ในฐานะที่ตัวเองเนี่ยค่ะเป็นข้าราชการของกรมวิชาการเกษตร รู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่โชคดีมาก ที่ได้ทำงานสนองพระราชปณิธานของพระองค์ท่าน ในการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชเหล่านี้นะคะทำงานนี้จะไม่เคยรู้สึกว่าเหนื่อย ทำแล้วมีความสุข สุข แบบที่ว่าเราใช้หัวใจของเรายิ้มได้อะค่ะหัวใจเรายิ้มได้เพราะเราได้ทำงานนี้
คุณผู้ชมคะสำหรับสวนเฉลิมพระเกียรติ ห้าสิบห้า พรรษาแห่งนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นแหล่งรวบรวมพันไม้ที่มีความหลากหลายแล้วก็น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะแถมยังตั้งอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยนะคะถ้าหากว่าสนใจก็สามารถที่จะไปเที่ยวชมกันได้ตลอดเลยค่ะและสำหรับช่วงของงานวิจัยสู่ไร่นาในวันนี้นะคะเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับการอนุรักษ์รวมถึงการใช้ประโยชน์จากเชื้อพันธุกรรมไม้ผลมาบอกเล่ากันฟังนะคะซึ่งงานวิจัยที่ว่านี้เนี่ยจะมีประโยชน์อย่างไรบ้างค่ะติดตามได้จากน้องบับเบิ้ลในช่วงของงานวิจัยสู่ไร่นากันเลยค่ะ การสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตตามสภาพการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมยุคใหม่เกิดขึ้นในอัตรารวดเร็วกว่าอัตราสูญพันธุ์ในอดีตกาลนะคะโดยเฉพาะในพวกที่อาศัยอยู่ในป่าชื้นเขตร้อนในประเทศที่ด้อยพัฒนาและที่กำลังพัฒนารวมทั้งประเทศไทยด้วยค่ะลักษณะของชนิดพืชที่ใกล้สูญพันธุ์มีดังนี้เป็นพืชหายากขนาดของประชากรเหมาะเฉพาะที่มีแหล่งที่อยู่อาศัยเฉพาะที่หรือมีจำนวนประชากรขนาดเล็กและเป็นพันธุ์พืชอายุยืนค่ะ ซึ่งกรมวิชาการเกษตรมีภารกิจที่สำคัญเกี่ยวกับเชื้อพันธุกรรมพืชคือการรวบรวมเก็บรักษาและอนุรักษ์เชื้อพันธุกรรมพืชนะคะได้แก่พืชสวนและพืชไร่เพื่อเป็นทรัพยากรที่สำคัญของชาติและเป็นวัตถุดิบในด้านวิจัยทางการเกษตรและด้านความหลากหลายทางชีวภาพค่ะจึงเป็นที่มาของโครงการวิจัยเกี่ยวกับการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์เชื้อพันธุกรรมไม้ผลอย่างยั่งยืนค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้บับเบิ้ลพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่แปลงรวบรวมสายพันธุ์ทุเรียนค่ะ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แปลงนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากเชื้อพันธุกรรมไม้ผลค่ะ แต่จะมีความสำคัญอย่างไรนะคะ วันนี้บับเบิ้ลนัดผู้เชี่ยวชาญรอบับเบิ้ลอยู่ด้านหลังแล้วค่ะ ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือดรทรงพลสมศรีค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านพืชสวนกรมวิชาการเกษตรค่ะ เมื่อสักครู่นี้โบเล่าให้ฟังว่าเป็นแปลงที่รวบรวมสายพันธุ์ทุเรียนใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ครับ ครับ
อยากทราบว่าโครงการนี้มีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างคะ
ความจริงเรื่องของการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์เชื้อพันธุ์ ทุเรียนเนี่ยก็เป็นเพียงส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ของโครงการอนุรักษ์ใช้ประโยชน์ เชื้อพันธุ์พืชของกรมวิชาการเกษตร
อืม
ซึ่งมีทั้งพืชสวนพืชไร่
ค่ะ
แต่วันนี้เราจะเน้นเรื่องของไม้ผลนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแปลงนี้เป็นแปลงรวบรวมอนุรักษ์เชื้อพันธุ์ทุเรียน
ทุเรียนโดยเฉพาะเลย
โดยเฉพาะนะครับซึ่งคิดว่าเป็นแปลงทดลองแปลงแรกของประเทศไทย
ค่ะ
แล้วก็ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยในขณะนี้นะครับ
อืม อืมดรคะทำไมเราถึงต้องมีการรวบรวมพันธุกรรมของไม้ผลล่ะคะ
ครับความจริงไม้ผลเนี่ยเราแบ่งเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆ
ค่ะ
คือไม้ผลเมืองหนาวนะครับ
อืม
ไม้ผลกึ่งร้อนกึ่งหนาว
ค่ะ
แล้วก็ไม้ผลเมืองร้อน กรณีในการเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์พืชเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือว่าจะต้องมีความหลากหลายของพันธุกรรมยิ่งมีพันธุกรรมที่ หลากหลายมากๆนะครับ พันธุกรรมก็จะกว้างแล้วก็ในการที่เราจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยจะง่าย แล้วก็ถ้าเกิดการผสมพันธุ์ขึ้นมามันก็สามารถจะเกิดความหลากหลายแล้วก็มาคัดเลือก
อืม ค่ะ
พันธุ์ที่เราต้องการตามวัตถุประสงค์ได้ง่ายกว่า แต่ถ้าพันธุกรรมแคบการปรับปรุงพันธุ์ก็จะได้ต้นที่เราคาดหวังจะให้ดีๆเพิ่มกว่าเดิมเนี่ยก็จะยากนะครับ
ค่ะ อืม
เรามีวิธีการในการรวบรวมสายพันธุ์พืชยังไงอะคะ
ก็เราก็ต้องไปสำรวจดูว่าแหล่งปลูกแต่ละแหล่งที่เป็นแหล่งดั้งเดิมของมันเนี่ย
ค่ะ
มีพันธุ์อะไรบ้าง นะครับ เราก็มีทีม นักวิจัยของเราเนี่ยไปสำรวจที่ทั้งจังหวัดนนทบุรี แล้วก็ทางภาคใต้เองภาคตะวันออกเองนะครับรวบรวมว่าเขามีพันธุ์พื้นเมืองแต่ละตัวอย่างไรบ้าง
การเก็บรวบรวมสายพันธุ์ของไม้ผลเนี่ยค่ะเราเก็บให้ปลูกเป็นต้นอย่างนี้อย่างเดียวเลยไหมคะ
อ๋อเราทำได้หลายหลายวิธีมาเมล็ดมาเพาะ
ค่ะ
หรือเอายอดมาเสียบยอด
อืม
แล้วก็มาปลูกอยู่ในแปลงทดลองสองก็คือถ้าเป็นพืชบางชนิดเนี่ยเราเรารวบรวมอยู่ในสภาพทิชชูคัลเจอร์เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ
ก็คือการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อค่ะ
เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเป็นระยะยาวการเก็บรักษาในระยะยาว
ค่ะ
หรือยาวมากๆเก็บอยู่ในสภาพเยือกแข็ง
อืม
ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหกองศาเซลเซียส
ค่ะ
นะอันนี้จะยาวเป็นสิบปียี่สิบปีเลยนะครับหรือแม้แต่การเก็บ ดี เอ็น เอ
อืม
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเก็บรักษาเชื้อพันธุ์พืชเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
ปัจจุบันเรามีการเก็บรวบรวมเฉพาะตรงพืชผลเนี่ยค่ะเป็นไม้ผลอย่างเดียวกี่สายพันธุ์แล้วคะ
ไม้ผลเรา ทั้งไม้เมืองหนาวไม้กึ่งหนาวกึ่งร้อนกึ่ง
ค่ะ
เมืองร้อนนี่ เป็นเป็นเป็นร้อยร้อยชนิดนะครับนะครับ
แปลงทุเรียนแห่งนี้ค่ะพอเราเก็บรวบรวมสายพันธุ์เอาไว้แล้วมีประโยชน์ยังไงมั่งอะคะ
ประโยชน์ก็คือว่าหนึ่งก็เลยคือเรื่องของการศึกษาลักษณะประจำพันธุ์ของมัน
ค่ะ
ว่า มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไร ทุเรียนอันนี้มี คุณภาพภายนอกเป็นอย่างไรคุณภาพภายในเป็นอย่างไร มีเม็ดลีบเม็ดไม่ลีบมีเนื้อหนามากหนาน้อยเปลือกบางเปลือกหนายังไง กลิ่นเป็นยังไงนะครับ ทนทนโรคทนทนแมลงหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลบันทึกข้อมูลไว้เราจะทำ Database
ค่ะ
นะครับอยู่ในรูปของ Excel แล้วก็เป็นฐานข้อมูลเลยว่าเชื้อพันธุ์พืช
เป็นเรียกว่าฐานข้อมูล
ตามแบบบันทึกข้อมูลหลักสากลเลยที่เราทำไว้แต่ละพืชนะครับตอนนี้แล้วก็ประเมินดูว่า
ค่ะ
มัน คุณค่า นอกจากว่าลักษณะรูปทรงได้ดีแล้วหรือยังเนี่ย การทนโรคทนแมลงเป็นยังไง
ค่ะ
เพื่อที่จะนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปนี่คือประโยชน์ส่วนหนึ่งของ การรวบรวมอนุรักษ์เชื้อพันธุ์ไม้ผล
ค่ะ
เพื่อในแง่ของการปรับปรุงพันธุ์นะครับ
อืม
แต่ในแง่ของ การใช้ประโยชน์เพื่อ คืนไปสู่ถิ่นเดิม อย่างเช่นปัญหาเรื่องของ
ค่ะ
อุทกภัยใหญ่
อ๋อ
ที่จังหวัดนนทบุรีปีห้าสี่ก็ได้อานิสงส์ของแปลงรวบรวมพันธุ์ของศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีนะครับ
อืม
เอาพันธุ์ที่เป็นพันธุ์ดั้งเดิมที่ของจังหวัดนนทบุรี
ค่ะ
กลับคืนไปสู่ถิ่นเดิมของนนทบุรีไม่ต่ำกว่าสองหมื่นห้าพัน
อืม
กิ่ง
ค่ะดรคะนอกจากแปลงรวบรวมสายพันธุ์ทุเรียนแล้วยังมีเงาะแล้วก็มังคุดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
งั้นรบกวนพาเบอร์ไปที่แปลงมังคุดได้ไหมคะ
อ๋อได้เลยครับได้เลยครับ
คุณผู้ชมไปต่อกันที่แปลงมังคุดเลยค่ะ
โครงการวิจัยการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพและการใช้ประโยชน์เชื้อพันธุกรรมไม้ผลเมืองร้อนเป็นการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศอินโดนีเซีย อินเดีย มาเลเซีย และไทยเพื่อพัฒนาวิธีการอนุรักษ์เชื้อพันธุกรรมไม้ผลเมืองร้อนที่มีคุณค่าและมีความสำคัญทางเศรษฐกิจสูงทั้งพันธุ์ปลูกและพันธุ์ป่าพร้อมสนับสนุนให้ชุมชนและท้องถิ่นใช้ประโยชน์ความหลากหลายเชื้อพันธุกรรมไม้ผลเพื่อเพิ่มรายได้และสร้างความมั่นคงทางอาหารเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนค่ะขณะเดียวกันยังเป็นการส่งเสริมให้ชุมชนรักษาสภาพแวดล้อมเพื่อสร้างความสมดุลของระบบนิเวศซึ่งจะช่วยลดภาวะโลกร้อนได้อีกทางหนึ่งค่ะ
ดรคะมังคุดในประเทศไทยของเรามีกี่พันธุ์นะคะ
ครับว่าจริงแล้วมังคุดเราเนี่ยมีพันธุ์เดียว
อืม
นะครับ คือมังคุดเนี่ย มันขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดแต่ว่าเมล็ดเนี่ยมันเกิดจากเซลล์เนื้อแม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราเอาไปปลูกมันก็จะเหมือนต้นเดิมมันก็เป็นพันธุ์เดียว
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
พันธุ์เดียวแต่อย่างไรก็ตามครับมันมีการกลายพันธุ์โดยธรรมชาติ
ค่ะ
ก็ปัจจุบันเรามีมังคุด ใบด่าง ใบด่างลูกด่าง
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ยังมีมังคุด นางพญา
อืม
คือแทนที่มังคุดมันจะกิ่งออกมาทีละคู่ทีละคู่
ค่ะ
มันปรากฏว่ามีสามกิ่งซึ่งเราก็มีแปลงรวบรวมพันธุ์อยู่
ปัจจุบันโครงการของเรานี่ดำเนินการอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วคะ
เรา มีแปลงรวบรวมพันธุ์แล้ว ตอนนี้นะฮะทั่วประเทศ
ค่ะ
สิ่งที่เราต้องการให้ได้ข้อมูล ข้อมูลทำเป็นฐานข้อมูล
ค่ะ
ตัวนี้สำคัญที่สุด
อืม
โดยเรายึดแบบบันทึกข้อมูลของนานาชาติ
ค่ะ
ที่เราร่วมมือกับทางสถาบันพันธุกรรมพืชนานาชาติ
ค่ะ
นะครับผมก็มีส่วนร่วมในการที่จะไป ออกแบบในการทำบันทึกข้อมูลของทุเรียนเงาะมังคุด
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็บันทึกตามลักษณะต่างๆที่เรามีการ กำหนดไว้
ค่ะ
นะครับมีตั้งแต่ลักษณะต้นใบดอกผลเรื่องของการใช้ประโยชน์เรื่องของทนโรคแมลงหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
อันนี้คือตัวสำคัญที่เราต้องการข้อมูลให้ได้เบื้องต้น หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะใช้ประโยชน์ละ ถ้ามันเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วก็สามารถที่จะนำพันธุ์ ที่เราบันทึกไว้เนี่ย อาจจะเสนอเป็นพันธุ์แนะนำขึ้นมาเลยก็ได้
ค่ะ
หรือ ในขั้นตอนต่อไปคือเอามาผสมพันธุ์ปรับปรุงพันธุ์ นะครับ ก็ให้ได้พันธุ์ใหม่ๆขึ้นมา
ดรคะข้อมูลที่ได้จากโครงการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์เชื้อพันธุกรรมพืชเนี่ยค่ะจะมีประโยชน์ต่องานวิจัยและพัฒนาของกรมวิชาการเกษตรยังไงบ้างคะ
ครับ ครับก็ตั้งแต่เรียนแต่แรกครับว่าการที่จะพัฒนา พันธุ์พืชให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมเนี่ยต้องมีแหล่งพันธุกรรมที่กว้าง
ค่ะ
นะครับถ้าแคบการที่จะปรับปรุงให้มันดีกว่าเดิมเนี่ยจะยาก แต่ถ้าเรามีพันธุ์หลากหลายมากมาย
ค่ะ
ก็จะเป็นประโยชน์ในแง่ของ พัฒนาคุณภาพให้ดีขึ้น พัฒนาเรื่องของการทนโรคทนแมลงนะครับไม่ว่าจะปรับปรุงพันธุ์โดยการผสมพันธุ์หรือการใช้เป็นต้นตอ หรือแม้แต่ว่าการใช้ประโยชน์ในแง่ของการเพิ่มมูลค่า
ค่ะ
นะครับงั้นถ้าเกษตรกรจะ นำพันธุ์ที่เขามีอยู่ที่แปลกๆเอามารวบรวมอยู่ในศูนย์วิจัยพืชสวน
ค่ะ
ก็ ทางศูนย์วิจัยพืชสวนทั่วทุกแห่ง ทั่วประเทศก็ยินดีที่จะมาเก็บรักษาไว้ให้
ค่ะ อืม
ในการที่จะพัฒนาดังที่ว่าเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
ทั้งพัฒนาพันธุ์ให้ดีขึ้นการพัฒนาเพื่อให้ทนโรคทนแมลง การ เพิ่มมูลค่าในอนาคต
ค่ะ
นะครับ
ค่ะสุดท้ายอยากให้ฝากถึงผู้ชมรายการค่ะถึงความสำคัญของโครงการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์เชื้อพันธุกรรมพืชค่ะ
ครับ ก็สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่มีพันธุ์พืชแปลกๆแล้วก็ อยากจะไม่ให้มันสูญพันธุ์ไปจากประเทศไทย ก็สามารถที่จะนำ กิ่งพันธุ์หรือต้นพันธุ์ของท่านเอามาให้ศูนย์วิจัยพืชสวนต่างๆซึ่งเรามีอยู่ทั่วประเทศนะครับ เก็บอนุรักษ์ไว้ กรมวิชาการเกษตรก็จะนำไปพัฒนาในอนาคตในเรื่องของพัฒนาพันธุ์ให้ดีขึ้นปรับปรุงพันธุ์ให้ดีขึ้น ใช้ในแง่ของการเป็นพันธุ์ต้านทานโรคแมลง การเพิ่มมูลค่าของสินค้าเกษตรโดยเฉพาะพันธุ์พื้นเมือง แล้วก็ผลสุดท้ายก็คือนำกลับไปสู่ชุมชนให้ สามารถที่จะพัฒนาเป็นสินค้าท้องถิ่น ได้ นี่คือการเพิ่มรายได้ ซึ่งมีผลเกี่ยวโยงกับการอนุรักษ์เชื้อพันธุ์พืชนั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมคะโครงการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์เชื้อพันธุกรรมไม้ผลนะคะถือเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆจากกรมวิชาการเกษตรค่ะที่ช่วยเพิ่มความหลากหลายทางด้านพืชผลนะคะรวมถึงพืชสายพันธุ์ชนิดอื่นค่ะเพื่อเป็นประโยชน์ต่องานวิจัยและพัฒนาของกรมวิชาการเกษตรรวมถึงการต่อยอดให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ด้วยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณดรทรงพลสมศรีค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านพืชสวนกรมวิชาการเกษตรค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะการปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยการอนุรักษ์เชื้อพันธุกรรมไม้ผล และการใช้ประโยชน์จากแหล่งเชื้อพันธุกรรมไม้ผลเมืองร้อนนั้น นอกจากจะช่วยเพิ่มรายได้ ช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนท้องถิ่นแล้วนะคะ ยังช่วยส่งเสริมการป้องกันและลดปัญหาสภาวะโลกร้อน ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตด้วยค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ คุณผู้ชมคะเช้าๆวันหยุดแบบนี้หาโอกาสมาทำอาหารเช้าทานเองแบบง่ายๆได้ประโยชน์กันบ้างดีไหมล่ะคะ เมื่อเอ่ยถึงต้นทานตะวันคุณผู้ชมคงรู้จักกันดีว่าเป็นพืชที่ให้ความสวยงามส่วนเมล็ดก็ยังนำไปสกัดเป็นน้ำมันใช้ประกอบอาหารได้ด้วยค่ะแต่คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าต้นอ่อนของทานตะวันสามารถนำมาประกอบอาหารได้อร่อยและยังมีคุณค่าทางอาหารสูงด้วยนะคะไม่ว่าจะทานสดเป็นผักสลัดหรือจะปรุงเป็นอาหารเช่นผัดน้ำมันหอยก็ได้เช่นกันค่ะจากข้อมูลการศึกษาพบว่าต้นอ่อนของเมล็ดทานตะวันมีโปรตีนสูงกว่าถั่วเหลืองมีวิตามิน เอ และวิตามิน อี สูงจึงช่วยบำรุงสายตาผิวพรรณมีวิตามิน บี หนึ่ง บี หก โอเมก้า สาม หก เก้า ที่ช่วยบำรุงเซลล์สมองสามารถป้องกันโรคอัลไซเมอร์มีธาตุเหล็กสูงและช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ด้วยนะคะถือว่าเป็นพืชเพื่อสุขภาพที่น่าสนใจอีกชนิดหนึ่งค่ะ เห็นประโยชน์และคุณค่าทางอาหารแบบนี้แล้วเช้าวันต่อไปลองเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการทำอาหารเพื่อสุขภาพให้กับตัวคุณเองและคนที่คุณรักดูนะคะ กรมวิชาการเกษตรกำลังดำเนินการสรรหากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการคุ้มครองพันธุ์พืชแทนกรรมการชุดเดิมที่จะครบวาระการดำรงตำแหน่งในวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายบริหารสำนักคุ้มครองพันธุ์พืชกรมวิชาการเกษตรโทร ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า หก เจ็ด สี่ สี่ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าไม้ผลสามารถแบ่งออกเป็นกี่กลุ่ม หนึ่ง สอง กลุ่ม สอง สาม กลุ่ม ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร กลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักงานเลขานุการกรม กรมวิชาการเกษตรเขตจตุจักร กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมาที่ถามว่าการพัฒนาคุณภาพและสร้างมาตรฐาน การให้บริการห้องปฏิบัติการเครือข่ายตรวจสอบปุ๋ย กรมวิชาการเกษตร ได้ดำเนินการพัฒนาห้องปฏิบัติการวิเคราะห์ปุ๋ยจำนวนกี่แห่ง คำตอบก็คือ ข้อหนึ่ง แปดแห่งนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดีสองท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการนะคะ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับผู้โชคดีห้าท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละหนึ่งเล่ม มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชชนิดต่างๆ โดยเฉพาะพืชอาหารเอาไว้พร้อมสำหรับนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างทันท่วงที ถือได้ว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เพราะว่าเชื้อพันธุกรรมพืชเหล่านี้เนี่ยจะต้องได้รับการดูแลรวบรวมแล้วก็เก็บรักษาเอาไว้เป็นอย่างดีค่ะ เพื่อที่จะได้มีชีวิตอยู่ได้อย่างยาวนานนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ การอนุรักษ์นั้นก็ยังเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาวิจัยให้กับคนรุ่นหลังต่อไปด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ กลับมาติดตามเรื่องราวทางการเกษตรได้ใหม่นะคะ วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามชม ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ดินน้ำแดดปุ๋ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะ ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเรา จะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง